สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ หลังจากจบเกมการแข่งขันระหว่างทีม IBK Altos กับทีม Hyundai Hillstate นะคะ เราได้เห็นภาพของพ่อใหญ่โค้ชคิมโฮชุนนะ ซึ่งเป็นเฮดโค้ชของทาง IBK Altos ค่ะ วันนี้นะคะจะไม่ยิ้มก็ไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าลูกทีมทำผลงานได้ดีจริงๆค่ะ และโค้ชเนี่ยก็มีคำหวานส่งให้ชมพู่พรพรรณเกิดปราดด้วยนะคะ ถือว่าเป็นคำชมที่ใครได้ยินก็ต้องยิ้มตามๆกันค่ะ ถ้าเราจะพูดถึงโค้ชคิมโฮชุนนะคะ แกเป็นโค้ชที่ค่อนข้างดุนะ ตามแบบฉบับของคนเกาหลีโบราณเลยค่ะทุกคน และลักษณะท่าทางที่ดุดันแบบนี้นะ ก็ทำให้ลูกทีมนั้นค่อนข้างที่จะเกรงใจโค้ชมากๆนะคะ เชื่อฟังแล้วก็ทำตามคำสั่งของโค้ชอยู่แล้วนะ แต่ในจังหวะไหนที่ลูกทีมทำได้ดี ทำได้ถูกใจโค้ชเนี่ย โค้ชคิมโฮชุนแกก็ออกมาให้สัมภาษณ์ออกสื่อชื่นชมลูกศิษย์ให้สื่อเกาหลีแล้วก็ให้แฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีได้ทราบกันทั่วเลยนะคะ อย่างในวันนี้เนี่ยโค้ชชื่นชมพรพรรณเป็นอย่างมากค่ะ โค้ชหยอดคำหวานเลยนะคะ บอกกับทุกคนในทีมเลยว่าเราจะชนะได้ถ้ามีพรพรรณเซตจ่ายบอลให้เรา เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวทีมไหนทั้งนั้น ไม่ต้องกังวลว่าคู่แข่งขันจะเป็นใคร เราจะชนะได้ถ้าเรามีพรพรรณโอ้โห ชื่นชมขนาดนี้นะคะ ไม่ให้พรพรรณยิ้มแป้นได้ยังไงคะทุกคน เราเองได้ยินนะ แม้ว่าไม่ใช่เราไม่ใช่พรพรรณนะ เรายังยิ้มดีใจแทนเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ทำงานได้ถูกใจโค้ชจริงๆ แล้วฝีมือเนี่ยก็การันตีความสามารถของเธอ ไม่ว่าจะเป็นโค้ชของทางฮุนไดฮิลสเตรทก็ยังให้ความชื่นชมชมพู่พรพรรณเกิดปราดค่ะ วันนี้นะคะจะพามาดูบทสัมภาษณ์ของโค้ชคิมโฮชุนค่ะ ซึ่งเป็นพ่อใหญ่ของทาง IBK Altos นะคะ โค้ชได้พูดเอาไว้ว่าชมพู่เนี่ยเซตจ่ายบอลได้ดีมากๆ และเขาถือว่าเป็นเซตเตอร์ที่เก่งที่สุดในบรรดาเซตเตอร์ทั้ง เจ็ด ทีม เก่งที่สุดในวีลีกเกาหลีใต้เลยก็ว่าได้นะคะ โค้ชเนี่ยยกพรพรรณให้เป็นอันดับหนึ่งเลยค่ะ แต่ก็ยังมีเรื่องที่ต้องปรับปรุงอยู่บ้าง บางครั้งพรพรรณก็จ่ายบอลล้ำหน้าเกินไป เขาจ่ายไปตามจังหวะของเขาเอง แทนที่จะจ่ายไปตามจังหวะของเพื่อนร่วมทีม เขาจ่ายไปฝ่ายรุกยังไม่พร้อมก็ทำแต้มยังไม่ได้ นี่คือสิ่งที่เขาจะต้องปรับปรุง แต่โดยภาพรวมแล้วพรพรรณทำผลงานได้ยอดเยี่ยมมากๆ และเขาก็กล่าวกับลูกทีม IBK ด้วยนะคะว่าเธอไม่ต้องกลัวถ้าทีมของเรายังมีการจ่ายบอลจากชมพู่พรพรรณเกิดปราด ไม่ว่าเราจะแข่งกับทีมไหน เราก็มีโอกาสชนะได้ทั้งนั้น นี่ค่ะ โอ้โห โค้ชคิมเนี่ยก็ให้กำลังใจชมพู่มากๆ แล้วก็ชื่นชมกันออกสื่อแบบนี้นะคะ แล้วโค้ชก็ยังพูดด้วยนะว่าภูมิใจกับลูกทีม IBK นั่นเองค่ะ โค้ชก็มีการพูดถึงเวจองมินด้วยนะคะ พูดถึงประมาณว่าชเวจองมินเนี่ยตอนนี้ติดอันดับหนึ่งในด้านการบล็อกนะคะแล้วก็รู้สึกว่าชเวจองมินอาจจะมีความโลภจนเกินไปทำให้เขาพลาดจากความคาดหวังของตัวเองแต่ไม่เป็นไรเขาอายุยังน้อยสามารถพัฒนาและเรียนรู้ได้อีกไกลค่ะและนี่ก็คือข้อความที่เฮดโค้ชได้กล่าวเอาไว้นะคะเดี๋ยวต่ายจะพามาดูช็อตเด็ดๆของชมพู่พรพรรณเกิดปราดจากการเซตมือเดียวของเธอนะคะแล้วก็จังหวะที่บล็อกของทางฮุนไดนั้นหลงค่ะขึ้นบล็อกไม่ทันไม่รู้ว่าจะต้องขึ้นบล็อกตรงไหนชมพู่เซตหลอกได้ดีมากๆนะเราไปชมคลิปพร้อมๆกันเลยค่ะ
지금 타이밍을 좀 놓쳤고요.
어, 네.
네, 그대로 진행을 해야죠.
서브는 한미르. 높아요. 싱글 핸드로 길게 뽑아줍니다.
야, 뽐뿌 선수가 잘 잡아준 거예요.
네.
왜냐면 지금 육서영 선수의 리시브가 조금 길었단 말이에요.
어, 자, 강소영 감독이 비디오 판독을 요청합니다.
당연히 오버넷을
현대건설팀에서 오버넷에 대한 비디오 판독을 요청하였습니다.
네. 지금 뽐뿌 토스, 아, 뽐뿌 선수의 토스를
예.
볼 건데, 아, 네.
아,
전혀 아니네요.
<laughs>
<laughs>
판독 결과 오버넷이
매치 포인트. 들어 올리는 수비. 중앙에서 날아올랐어요.
야.
경기 종료. 세트스코어 삼 대 이. 선두 현대건설의 십 연승을 저지하면서 아이비케이 기업은행이 중위권 싸움에 불을 붙입니다.
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนในช็อตแรกเนี่ยโค้ชฮุนไดก็อาจจะน่าเสียไปเลยนะคะมาขอ challenge บอกว่าชมพู่นั้น overnet หรือเปล่าแต่ดูจากภาพการ challenge แล้วไม่มีการ overnet ค่ะเธอเก๋าจริงๆค่ะส่วนในช็อตต่อมานะคะเป็นการปิดแมตช์เลยนะคะในช่วงเซตที่ห้านะคะสกอร์เนี่ยอยู่ที่ สิบสี่ต่อห้า ค่ะชมพู่พรพรรณเกิดปราดจ่ายให้อเบอร์คอมบี้มาจากระยะสามเมตรเห็นไหมคะว่าตัวบล็อกของทางฮุนไดเนี่ยหลงกันเลยค่ะไม่มีบล็อกเกิดขึ้นช่วงตรงกลางเลยค่ะไปอยู่ที่มุมด้านข้างเฉยเลยนี่แหละค่ะคือจังหวะการเซตหลอกสวยๆของชมพู่พรพรรณเกิดปราดแต่ก็ไม่ได้มีแค่สองจังหวะนี้นะคะยังมีอีกเยอะเลยค่ะแต่ต่ายประทับใจสองจังหวะนี้มากๆเลยเอามาฝากแฟนวอลเลย์บอลค่ะ หลังจากนั้นนะคะโค้ชของทาง Hyundai Hillstraight ก็ได้ให้สัมภาษณ์หลังจบเกมเช่นกันค่ะพอโค้ชคังซองฮยองได้รับความพ่ายแพ้แล้วเนี่ยนะคะเขาก็มีการพูดกับนักข่าวว่าการบล็อกและการป้องกันที่มีประสิทธิภาพของทาง ไอ บี เค นั้นทำให้การโจมตีของโมมาอยู่ในการควบคุมของเขาวันนี้โมมาเล่นไม่ค่อยออกทำการโจมตีได้ไม่ค่อยดีและเขาก็ยังชื่นชมด้วยนะคะว่าคู่ต่อสู้เล่นวอลเลย์บอลได้ดีและเร็วหมายถึง ไอ บี เค นะคะที่เล่นได้ดีแล้วโค้ชคังซองฮยองยังกล่าวด้วยนะคะว่ามันเป็นเรื่องยากสำหรับเราที่จะตามทันในเกมวันนี้และโค้ชคังซองฮยองก็ยังพูดถึงช่วงเซตที่ห้าค่ะซึ่งเป็นเซตที่ทางฮุนไดนั้นทำแต้มได้เพียงห้าแต้มเท่านั้นแต่ทาง ไอ บี เค เนี่ยมีแต้มถึงสิบห้าแต้มค่ะโค้ชได้พูดเอาไว้นะคะว่าเอาตรงๆเลยนะวอลเลย์บอลในช่วงเซตที่ห้าเนี่ยผมไม่เคยเห็นอะไรเป็นแบบนี้เลยผมจำไม่ได้เลยว่าในเซตที่ห้ามันเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นโค้ชคังซองฮยองก็หัวเราะออกมานะคะพร้อมกับพูดอีกนะคะว่าในรอบที่สี่นะคะจะมีการเจอกันระหว่างทีม Hyundai Hillstraight กับทีม ไอ บี เค Altos ด้วยนะซึ่งโค้ชคังซองฮยองเนี่ยก็ยังได้พูดด้วยนะว่าผมคิดว่าตอนนี้ทุกทีมที่จะมาเจอกันกับ ไอ บี เค Altos นั้นถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ลำบากคุณจะต้องทำการบ้านให้ดีอย่างหนักเลยทีเดียวเพราะช่วงนี้เป็นแนวโน้มขาขึ้นของ ไอ บี เค เขาก็พูดถึงตัวเขาเองด้วยนะคะว่า Hyundai จะเจอกับ ไอ บี เค ในรอบที่สี่ เขาจะพยายามแก้ไขข้อบกพร่องของเขาวันนี้เกมรับของผมไม่ค่อยดีนักและผมจะพยายามแก้ไขข้อบกพร่องวันนี้การโจมตีของโมมาทำได้ยากด้วยเหตุผลเหล่านี้จึงทำให้ผู้เล่นในทีมนั้นมีความมั่นใจลดลงผมจะต้องเตรียมตัวให้ดีสำหรับนัดที่สี่ที่จะมาถึงนี้นี่ค่ะโค้ชคังซองฮยองก็จะเตรียมไปทำการบ้านเลยนะคะจะพยายามแก้ไขข้อบกพร่องของตัวเองให้ดีเพราะว่าทั้งสองทีมนี้เนี่ยจะมีการโคจรมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งค่ะในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เองค่ะทุกคน ไอ บี เค Altos จะเจอกันกับ Hyundai Capital อีกครั้งค่ะเราก็มารอลุ้นรอชมกันได้เลยนะและนี่ก็ถือว่าเป็นคำให้สัมภาษณ์ของเฮดโค้ชทั้งสองทีมนะคะแล้วแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยมีความคิดความเห็นกันว่าอย่างไรคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยค่ะขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะหากต่ายพูดผิดหรือว่าพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ